ต่อที่จังหวัดพะเยาค่ะ ทางมหาวิทยาลัยพะเยาฉลอง UNESCO Hackathon พะเยาเมืองแห่งการเรียนรู้ Learning City Forum ค่ะ มหาวิทยาลัยพะเยาจัดงานเฉลิมฉลองพะเยาเมืองแห่งการเรียนรู้ Learning City เข้าสู่ยูเนสโก โดยภายในงานมีการจัดงาน Hackathon ตลาดชุมชน ภายใต้การออกแบบสินค้ารักสิ่งแวดล้อม และกิจกรรมร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินกิจกรรมโครงการ กลไกการบริหารและพัฒนาเส้นทางแห่งการเรียนรู้ในเขตเมืองพะเยา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของแรงงานนอกระบบด้วย บี ซี จี Model หรือโครงการพะเยาเมืองแห่งการเรียนรู้ปีที่สอง
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรรัฐภูมิพรหมนะอธิการบดีมหาวิทยาลัยพะเยาได้กล่าวนะครับว่ามหาวิทยาลัยพะเยาครับจะดำเนินโครงการ สาม โครงการย่อยร่วมกับภาคีเครือข่ายได้แก่การพัฒนาระบบและกลไกการบริหารจัดการเมืองและพื้นที่การเรียนรู้ของเมืองพะเยาด้วย บี ซี จี Model เพื่อเศรษฐกิจสร้างสรรค์และสังคมที่ยั่งยืนการพัฒนาเครื่องมือการเรียนรู้บนพื้นฐาน บี ซี จี Model เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตด้านเศรษฐกิจให้แรงงานนอกระบบบนเส้นทางแห่งการเรียนรู้พะเยา Learning City และสร้างสรรค์เส้นทางและพื้นที่กิจกรรมการเรียนรู้ในเขตพื้นที่เมืองพะเยาด้วยการออกแบบทางสถาปัตยกรรมเพื่อการสนับสนุนการพัฒนาบนเส้นทางแห่งการเรียนรู้จังหวัดพะเยาตามแนวทาง บี ซี จี Model ครับ